มีรีวิวครับผมผมเห็นรีวิว สองพัน กว่าคน ดูน่าเชื่อถือ แล้วก็ผมเห็นคะแนนของแต่ละคนเนี่ยครับ ดูเยอะมาก แล้วผมอยากจะเป็นหนึ่งในนั้น สวัสดีครับ ผมชื่อปั๊บนะครับ ตอนนี้ผมเรียนอยู่ที่ The Planner Education นะครับ คอร์ส GED ครับ ผมมีแผนที่จะไปเรียนต่างประเทศครับ คือผมอะอยากจบไวมากๆ เพราะว่าอยากจะทำอะไรอย่างอื่น นอกเหนือจากการเรียน ผมก็เลยเลือกที่จะเรียน GED ครับ ตอนนี้ที่ผมแพลนไว้นะครับ คือไปเรียนต่อที่ CANADA ครับผม เรียนในสาขาธุรกิจระหว่างประเทศครับ น่าจะเรียนจบประมาณ สอง ปีครับผม ที่ผมแพลนไว้นะ เพราะว่าตอนแรกอะที่ผมเห็นในเว็บไซต์ แล้วผมเลื่อนๆไปมีรีวิวครับผม ผมเห็นรีวิว สองพัน กว่าคน ดูน่าเชื่อถือ แล้วก็ผมเห็นคะแนนของแต่ละคนเนี่ยครับ ดูเยอะมาก แล้วผมอยากจะเป็นหนึ่งในนั้น ผมก็เลยสมัครมาเรียนนะครับ บรรยากาศในห้องนะครับ ตอนนี้ผมเลือกคอร์สเป็นกลุ่ม onsite นะครับ เวลาเรียนก็คือช่วงแรกก็ไม่มีใครสนิทกันหรอก แต่หลังๆมาก็สนิทกันเพื่อนช่วยเพื่อน ช่วยคิด ช่วยทำ ถือว่าดีมากๆครับผม พัฒนาในเรื่องของการเขียนครับ เพราะว่าผมเรียนหลักสูตรของการศึกษาไทยมาครับ คือมันมีแต่ภาษาไทยและอังกฤษแบบนิดเดียว พอผมมาเรียนของคอร์ส GED นะครับ ผมได้ประสบการณ์แบบคุณครูให้เขียน writing เป็นภาษาอังกฤษแบบเยอะๆ ซึ่งมันทำให้ผมแบบพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ สำหรับใครนะครับผมที่อยากเรียน GED นะครับ ผมแนะนำที่นี่นะครับ ที่ The Planner Education นะครับผม ใกล้ บี ที เอส ด้วยเดินทางสะดวกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีออนไซต์และออนไลน์นะครับ การเรียนไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณอีกต่อไปครับผม